โลเช้านี้ก็เกิดศึกที่บ้านนะจ๊ะ มันมีปัญหาเรื่องขนมหมดมีก้ามันเกิดอะไรขึ้น
ก็หมกอันนี้ของเมียก็หมกด้วยอ่ะ
เด็กๆ คะ เราไม่ต้องเศร้าเรื่องขนมหมด รู้ไหมคะ ว่าวันนี้เรากำลังจะไปไหนกัน
ไปดิสนีย์แลนด์
เรากำลังจะไปภูเก็ต
ใครบอกว่าคึกมากเลยนะ อยากจะมาภูเก็ตอยากเล่นน้ำ
มีอามีย่า
โอเค
ในทีวีกับตัวจริงก็เหมือนเดิมนะครับ
คุณมากกี้ ตัวจริงกับในทีวีนี่โอ้โหเหมือนกันเลยนะครับเนี่ยโอ้โห
ครับเหมือนกันเลยครับครับ ตัวจริงคือไม่ต้องเติมเสริมเติมแต่งสักอย่าง
เขาบอกว่าไก่มันงามเพราะขนนะพี่
คนงามเพราะไม่แต่งก็มีนะครับ
นี่ ครับลูก
ภูเขา
ว้าว ใหญ่ไหมภูเขาใหญ่ไหมครับ
ใหญ่
ใหญ่นะ เดี๋ยวเราไปดูโรงแรมนะ โรงแรมก็ใหญ่เหมือนกันนะ
ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปที่โรงแรมนะจ๊ะเลิศมากคือโรงแรมมาอยู่ห่างจาก airport แค่ 15 ไม่เกิน 20 นาที
โรงแรมนี่อยู่สุรินทร์เหรอครับโอเคผม
อยู่ภูเก็ตพ่อ
อ๋อฮะ
อยู่ภูเก็ต
ใช่ที่มันหาดสุรินทร์ไงจ๊ะ
อ๋อหาดอ๋อ
อ่าใช่
โธที่รักอ่ะโห ผมไม่อยากจะพูดเลยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งไปโรงแรมกันวันนี้เนี่ยเรามีผู้ติดตามมาเพียบเลยนะฮะ
จังหวัดสุรินทร์
เดี๋ยวเราไปเจอ The Crew กันนะจ๊ะ
อยากให้มามีพาไป
มิยากับมิก้าจะนอนเตียงตัวเองไหมคะวันนี้
ไม่ นอนกับหนู
จะนอนกับ daddy อันนี้ห้องน้ำนะ ใหญ่จังเลย
โอ้โห
อุ้ย
นี่ห้องน้ำนอนได้เลยเนี่ย ถ้าเราเกิดปัญหานะที่รัก
เธอไปนอนในห้องน้ำเลย
เธอแหละนอนในห้องน้ำ
นอนในห้องน้ำซะ
Outdoor shower แบบที่ผมชอบ
สิ่งแรกที่มาคือตรีสราคริสค่ะ
โอ้โห Can I get some sushi?
Okay, I not have sushi.
Oh, you don't have sushi. Okay,
I have French fries.
French fries. Okay, French fry will do. Thank you.
Welcome, Daddy.
Wow.
Oh, sorry, Daddy.
โอ้โห นี่ complimentary เหรอ
ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม
Learning by nature โอ้โห เราก็แบบพาเด็กไปทำกิจกรรมเอา
I got you.
$5?
$5
Wow. For that, $5.
สล็อตเดี๋ยวนี้ไม่คิดตังค์เป็นบาทแล้วนะ
Okay. $5.
Dollars นะจ๊ะ
Wow. Okay.
Sorry, I accept dollars only.
Mika, I only have $3. Is that okay? Three? Okay, maybe two, two. Two, okay? Okay, thank you.
หลังจากที่ส่งลูกๆไปนอนแล้วก็มาหาอะไรอร่อยอร่อยกินกันนะจ๊ะ อยู่หน้าบาร์เลยนะชะเล
ไม่ใช่จ้ะคอมโบชะจ้า
เอ้ย เป็นคอมบูชานะทุกคนไม่ใช่แอลกอฮอล์นะ นี่ก่อนกินข้าวก็ โดนป้ายยา
อันนี้คือขายอะไรครับ ขายที่เหรอครับ
จะเป็น resident for sales นะคะ
อันนี้คือไม่ได้สปอนเซอร์อะไรใดๆ ก็คือที่สุดโดนป้ายยาแบบจริงๆนะจ๊ะ ก็ถ้าผาซื้ออ่ะผาก็ได้เลือกเลยสินสอดเนี่ยผา
ที่ขาวพี่เต็มเลยไปดูไหม
เน้นของฟรีเหรอ สินสอดไม่ต้องคาดหวังอะไรเยอะนะ เวลาเราจะดื่มไวน์เนี่ยนะ
อืม
เราก็ต้อง taste ก่อน นี้เราต้องดมก่อน ดมต้องดมเร็วๆ ดมให้ช้าเหมือนคนไม่เคยดมนึกออกปะกลิ่นเนี่ยน่าจะมาจากฝั่งนั้นฝั่งนี้ ดีอ่ะ
จิบต้องไงเวลาจิบต้องไง
เราต้องอ้ำเข้าไป และอย่าเพิ่งกลืน
อ่า
เราต้องเอาลมเข้าไป ให้มันตีกันวายุในปาก
อ่า อ่า
แล้วมันจะได้ขึ้นมาที่จมูก แล้วเราจะได้กลิ่นที่ชัดขึ้น
อ่า
ขึ้นแล้วขึ้นจมูกแล้วหอมดีทำตามเชฟ
โดนเดี๋ยวสำลักเดี๋ยวสำ
กิจกรรมวันนี้ ปกติเวลามาเที่ยวไม่เคยตีเทนนิสเลยนะเพราะรู้สึกเสียเวลา ทริปนี้ คือไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ ตีเทนนิสละกัน คอนเทนต์ อ่ะ เดี๋ยวดูซิว่าจะล่วงหรือรอด เอ้นักเทนนิสเยาวชนเขาจะเสิร์ฟให้ดูนะจ๊ะค่ะเสิร์ฟเกลียวสราตันเน่เน่ เน้นไหลเน้นไหลคนที่เป็นนักกีฬาจริงเนี่ย ไม่ต้องมีรองเท้าเขาก็เล่นได้เว้ย นี่ barefoot นี่แตะก็เล่นได้ ส่วนไอ้พ่อนั่นน่ะ คือกะจะฆ่ากันตายอะ
ไหนบอกเบาๆไง
ไม่ได้แรงนะ
โรงเรียนทุกวันจันทร์
ไม่เป็นไร
สภาพตอน มาและตอนกลับต่างกันมาก หน้าฟาดเหมือนไม่ได้เคยฟาดมาก่อน ไม่ได้ทาครีมกันแดดด้วย my god
โอเค เช้านี้ไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากออกกำลังกายนะครับผม
อย่าเรียกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยพ่อลากออกมาออกกำลังกาย 40 นาที
เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเช้ากันข้างล่างแล้วก็จะว่ายน้ำกันวันนี้นี่ต้องบอกเลยนะทุกคนผมมาประทับใจมาก ตอนเช้าเนี่ยมิก้าก็นอนข้างผม เช้าเนี่ยเขาตื่นขึ้นมาแล้วเขาบอกว่าอะไรรู้ไหมเขามองหน้าผมก่อนเขาก็หันมาหาผม แล้วเขาก็หอมแก้มผมทุกคนคือผมรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วก่อนเขาจะไปกินข้าวเช้าเขาก็บอกว่า daddy ครับมิก้าขอนอนกับ daddy อีกนะ โอ้ยที่รัก
Sweet boy
โอ้โหนี่ผมไม่อยากจะพูดเลยคุณใส่ชุดอย่างนี้เนี่ยนะแล้วขอให้อะไรรู้ไหมหลังไหมหลังไหมไม่รู้จะพูดยังไงเลยจริง
อย่าทำตัวเป็นลุงแก่ๆได้ไหม
ๆคุณดูจากการแต่งตัวของผมผมเป็นลุงแก่ๆที่ไหนครับนี่ครับโอ้โห
แต่พูดจานะเหมือนพ่อตัวเองขึ้นทุกวัน
เขาเรียกว่าคนเป็นห่วงเมียโอ้โหนี่โอ้นี่มันแก๊งสี่หนุ่มว่ะสี่หนุ่มสี่มุมอ่ะอันนี้พร้อมลงน้ำป่ะครับชุดนี้ชุดว่ายน้ำเหมือนกันใช่ไหมครับนี้แล้วเนี่ยนะครับ ผมมีกิจกรรมมาให้เพื่อนผมเล่นวันนี้เวลาเขาประกวดนางงามกันเนี่ยเราจะให้ทุกคนเนี่ย present แบบนั้นบ้าง
มีรางวัลหรือเปล่า
มีรางวัล
โอเค ฉันสนแค่รางวัล
ผู้ชนะของเราจะรับเงินสดไปเลย 2,000 บาท
เห็นแก่เงิน
represent ชุมชนจังหวัดถิ่นฐานของคุณเอง
โอ้โห
เริ่มที่ผู้แข่งขัน Miss Grand Grand ผู้แข่งขันอันดับที่1นะครับ น้องราของเรา
มาร์กี้ ราศี from Congress Oh my god ขอยอมแพ้ได้ไหม
ผมชอบอยู่อย่างเดียวคือท่าสุดท้าย นี่
เรียกพัฒนาปากเก
เอ็มแก่นแก่น ปรินาสดานันท์เขตคลองเตย เอาไว้คลองเตย คลองเตยปากเกร็ด ชื่อชาริดา เอ็มแก่นกัน ห้วยขวางค่ะ เหมือนเบเกอร์
อารีส่งเข้าประกวด
ไปโดดน้ำด้วย ลุงไอโดดน้ำได้เรื่องไหมครับ ไม่ได้เรื่องเลย ลุงไม่ได้เรื่องเลย
คุณลูกนางงาม คุณต้องห้ามทำให้ผิดหวังนะ เน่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  เน่เน่ เน่ โอ้โห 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 ไอ้ยา
ภัสรกร pokmindset นนทบุรี
โอ้โห พลาด คุณโหวตให้ใครชนะ
ให้น้องมีย่าให้น้องมีย่า
ให้น้องมีย่า
โอ้ my god
เรียกปฏิบาบะเก
วันนี้รู้สึกยังไงที่ชนะคะ ดีใจไหมคะ ดีใจเหรอคะ แล้วคุณจะซื้ออะไรดีคะ
ช็อกโกแลต
เอากินเองหรือเอาไปให้ใครคะ
กินเอง
กินเองเหรอคะ โอ้โห โอเคค่ะ โอ้โห เอาไปโดดน้ำอีกทีนึงเลยค่ะ ฉลอง บึ้ง นี่พอลูกหลับแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็หนีมาทำอะไรคะ จารา
ว่าไง จารา
สปา คุณพ่อคือชอบนวดมาก
จาราสปา
number one นี่ ของเราเป็นห้องนี้ นะทุกคน นี่เป็น sea view เหรอคะ อ๋อ อ๋อ นี่ วิวทะเลคุณพระ เตรียมตัวสบายแล้วอะเตรียมตัวสบายละ ไปละ ไม่ถ่ายแล้วนะทุกคน อือหือ
โอ้นี่
หัวมันกันมาเลย
สปาจัดให้นะทรงเนี้ยผมบอกเลยเป็นการนวดที่สบายมากอันนี้คือ one of the best
นี่
รีดแบบ
อือหือ
ให้มัน เหมือนคลายเครียดจริงๆเลยอะสำหรับผมอะ
ของฉันไม่ได้รีดแบบขนาดนั้น เพราะว่าเลือกเป็นแบบหินร้อน
เหรอ
มันก็จะมีความแบบสบายๆอุ่นๆคนละแบบกัน
เหรอ โอ้โหนี่อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับไม่ต้องตกใจนะเสื้อมี2ตัวเหมือนกันผมมาเตรียมท้องแน่นอนเพราะว่าเราจะไปกินอาหารที่อร่อยอร่อยมากอ้าวยังไม่ไปอีกเหรอเนี่ย
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วปิดฝาปิดฝาปิดฝา
โห ชาลีเดย์ มินพี่ขอเรียกมินว่าชาลีเดย์
หมดวันขนาดนี้แล้วคือชุดว่ายน้ำเยอะขนาดเนี้ย
คนละชุดจ้ะ
โอ้โหกินอะไรกันน่ะกินอะไรกันน่ะ
ดูเด็ก
กินอะไรกันโอ้โหดูแบบนี้อย่างเงี้ยจะไม่ให้หลงได้ยังไง
ใครมีก้อนนอนกับมีก้อนนอนกับเลดี้ในอีกแน่
ได้แบบนี้ได้ยินหรือเปล่า โอ้โหโอ้โห
อยากนอนกับ daddy อีกมีย่านอนกับมามีแล้วกันนะคะอ้าว
นอนกับสามี
นอนกับ daddy แล้วมามีนอนกับใครอะคะ
นอนกับแดดดี้
ก็คือเราทุกคนนอนกับ daddy หมดเลย โอเค ก็คือสุดท้ายก็คือนอน4คนอยู่ดีทุกคน
ที่เรามาดินเนอร์เหรอ
แน่นอนชุดมาดินเนอร์
แต่งหน้ามาด้วยนะแต่งหน้ามาด้วย
ทำผมมาด้วย
เออ
เปล่าคือสระผมแล้วขี้เกียจเป่าใช่ สระแล้วไม่ได้เป่าก็เลยเป็นทรงนี้นะจ๊ะ wet look
ปลาเก๋านี่มีเรื่องปะเนี่ย
นี่
เก๋า เก๋ารักตัวเองนะ
โอ้
ปิดไฟ ปิดไฟ
มุกคนอายุใกล้จะ40ก็ประมาณนี้แหละเพื่อนนะ เฮ้ยฝนตกเฉย
โอ้โห นี่ครับ นี่ตกจริงๆ ตกแบบแรง ถ้าเกิดสมมติเราไม่ย้ายเข้ามาตอนนี้นะทุกคนเรา อาจจะได้อาบน้ำอีกรอบหนึ่งได้นะครับ อุ้ยไอศครีมวานิลาใครมาเฮ้ย
โอ้โห
นี่ไม่ต้องถ่ายอะไรทั้งสิ้น สิ่งแรกที่จะทำคือ นี่ clean ไหม
ดู clean มากเลย
ของพี่เหรอ egg white omelette เสริมโปรตีนของผม
ขอ egg white omelette อีกที่หนึ่งได้ไหมคะ
นี่เป็นไงล่ะ
ดูดีมากเลย
อ้าวแล้วฝั่งนี้คืออะไรฝั่งนี้ของหวานเหรอคืออะไรเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันก็คือเห็นแล้วเขาบอกว่า French toast น่ากิน
โอ้โห brunch date กับหนูแหวน นี่
เรายังเหลือเวลาก่อนที่จะกลับไปชิลๆกันในห้องดีกว่านะจ๊ะทุกคน
ผมไม่อยากจะพูดเลยว่าช่วงนี้เนี่ยรักษาสุขภาพรักษาสุขภาพออกกำลังกายมา
ผมไม่ค่อยรักษาสุขภาพผมเป็นสายหวานผมสายหวาน
เข้าใจไหม
ที่จะใส่หวานวันนี้คุณแต่งชุดอะไรครับ
มันเข้ากันเพราะว่าข้างนอกเห็นไหมมันเป็นสีฟ้าบวกสีเขียวเขาไม่ตรงสีตรงไหนเขาก็ฟ้าเขียว
แม้กระทั่งเคสโทรศัพท์
ก็ได้
เห็นไหม
เคสโทรศัพท์มันต้องลูบลงไปขนาดนั้นเลยครับ
นี่
ดกก้นเนี่ยเตรียมมาดกก้นเลย
นี่ออกกำลังกายไม่ได้กินอะไรเลยนะเนี่ย
เธอก็ดีเหมือนกันออกกำลังกายแต่เธอไม่ออกอะไรเดี๋ยวผมจะมีของดีมาให้คุณเรา
มีของหวานไหม I need something sweet
อยากได้อะไรจุกจิกนิดหน่อย
นี่เห็นแก่ชุดคุณเลยนะอั๋น ไม่งั้นไม่ไปหยิบให้นะเนี่ย
แต่นี่เขามาเอาจริงนะพ่อนี่เรามากัน4วันเขาออกกำลังกาย3วันตีเทนนิส2วันยิมทุกเช้าและข้าวเช้านางก็ไม่กินด้วยนะจ๊ะนางตื่นแล้วนางไป burn เลยนี่
คุณธริศกลับมารายงานทุกวันบอกไม่ธรรมดานะ
อะไรเมาเหรอ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
นี่เลยนมแมกโนเลีย ACE มีถึง2รสคุณจะเอาแบบไหน Black Currant หรือ Brown Sugar
นี่ผมใส่หวาน Brown Sugar
Brown Sugar
สายหวานก็ต้อง Brown
Brown Sugar
เวลาให้เนี่ยต้องทำยังไงครับ ส่วนคุณ
ดิฉันขอ blackcurrant นะ
blackcurrant ไปเลย
โอ้ย
ว่ากิน blackcurrant แล้วผิวดีฮะ
นี่
แล้วพ่อเลือกอะไร
ของผมก็ brown sugar เช่นกันเพราะผมอยากได้อะไรแบบหวาน
ชิมสิคุณพี่
ๆเป็นไง
ดีมากของ brown sugar เหมือนไปร้านที่แบบเขาทำแบบพวก brown sugar บอกเลยทดแทนกันได้เลย
Blackcurrant ก็อร่อย ยังไม่ได้ชิมใช่ไหม blackcurrant ก็ดี
ยัง
blackcurrant แบบไม่หวานเกินไปแล้วก็สดชื่นฮะ
เวลาจะกินนะเราต้องชนด้วย
ดิฉันเหนื่อยใจมาก โอ้โห
ไม่ใช่แค่รสชาติที่ดี และกลิ่นที่หอม อันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะ จริงไหม
อร่อย จริงอันนี้อร่อย
I need something sweet การันตีไหม
จริง confirm เลย
นี่ และนอกจากนั้นไม่พอนะครับผมยังมีวิตามิน A วิตามิน C วิตามิน D สูงมาก เขาช่วยอะไรรู้ไหมครับผม เขาช่วยอะไร
ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันของผิวเพราะว่าเรามาอยู่ที่ทะเลแล้ว
ให้กับอะไรครับ นี่
แม
ถูกใช่
เราก็ต้องป้องกันผิว
่
ถูกต้อง
ผิวก็สุขภาพดีเลยอะสิคะคุณ
แน่นอนฮะ recover
เขาช่วยผิวสวยด้วยนะครับผม
จะขาดของหวานไม่ได้ครับอันนี้รสนี้ผมการันตีผมบอกเลยนะ
มัน brown sugar มาเต็มๆอ่ะ
คือสายชานมเลยที่แบบเป็นนม brown sugar อย่างเงี้ยผมชอบมากตัวเลือกที่ดีอ่ะ
นี่ ทุกคนฟังทุกคนฟังทุกคนฟังนะ
เช็ดนมที่มุมปากนิดนึง
โอ้แล้ว blackcurrant เป็นยังไงบ้าง
blackcurrant ก็ดีนะทุกคนไม่ลองชิมบ้างหรอ อร่อยเลย นอกจากไม่หวานหอมแล้วเขาบอกว่าดีต่อผิวด้วย ซึ่งเหมาะมากตอนนี้
นี่ไง
อื
นี่ไงนี่ไง
ม
ดื่มง่าย
โอ้
ผมบอกเลยผมเอาทุกรสทั้งอัน brown sugar และก็ blackcurrant
และ เอ้า
อืม
เราซื้อที่ไหนอะ
อยากจะซื้อก็ไปซื้อร้านค้าชั้นนำทั่วไปนะครับหรือซื้อที่ไหนก็ได้เพราะว่าซื้อง่ายมากเลย
ห้างเธอมีหมดผมว่า
นมแมกโนเลีย ACD
นางขายทั่วประเทศนะจ๊ะ
ชอบพ่อข้อมูลแน่นมาก
Blackcurrant ด้วย blackcurrant
อร่อยจริงอ่ะ
จริงอร่อยอร่อยจริง
ด้วย
ใน
จะบอกนี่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 
อ่ะนี่จะไปแล้ว
อ้าวคุณเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ลงน้ำแล้ว
โอเคคุณลงเลย
ลงนะ โอ้โห โอ้โห
ผู้กอง blackcurrant หน่อย
โอ้โห
หอมเลย และมีวิตามิน A D C A C D
O G
D A
D A
C D
O A C A D D C C D C A A A L ดกก้น
ก้นนะดกก้นนะ ดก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 
แป๊บนึงนะหากระจก
สกอตมาแล้ว
มือขึ้นมือขึ้นอย่างนี้เลย
พงศกรสิ่งที่พงศกรเห็น บ๊ายบาย
เรียบไปเลย
นี
มาให่ม่มาใหม่
คุณแหวน
ให้พวกเราตินะคะ
คุณแหวน 24 hour
อะไรนะ24 hour
24 hour
คันหนึ่งมันเจ็บคอไป
นี่
ทำมาก
อ่ะเชิญไปกันก่อนเลย เดี๋ยวเด็กๆมาแล้วเดี๋ยวดิฉันตามไปอีกคันหนึ่ง
เอาเดินตามไปใช่ไหมโอเค เจอกันนะจ๊ะ
See ya
See ya.
สุดท้ายก่อนขึ้นเครื่องก็กิน คุณพ่อก็โอ้โห แซนด์วิชเสมือนว่าไม่ได้กินอะไรมา แล้วคุณคนนั้นก็น้องเมีย
มีก็กินเงินนิมุมีก็กินเงินนิมุยามีก็กินเงินนิมุมีก็ไม่เอาไปกินนะจ๊ะ
มัวแล้วเรา
มัวมาก
มามีกับ daddy พาเมก้ามาที่ภูเก็ตมาตรีสราเมก้าชอบไหมครับ
ก็มีก็
จริงเหรอ
อะไรเนี่ย
ซื้อของฝากบ้าน
เขาซื้อไปให้ใครครับ
ครอบครัวครับคนรักครอบครัว
ปลอมปลอมบอกเลยปลอม
เอาขนมใส่กับกางเกงใน
ไอ้นี่ไม่โหลดกระเป๋าเหรอไหนกางเกงในอ่ะ
อยู่ใต้ขนม
เอา
อร่อยก็ตรงนี้แหละ
โอ้โห นี่ โอ้ยอะไร เราอะโอ้โหรีบแทบตายนะเรายังแบบยังโอเคอยู่แต่มีคนที่ช้ามากแล้วผมก็แบบรู้สึกว่าแบบเฮ้ย เอาอีกแล้วมันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย
งั้นเราไปกันเลยได้ไหม
โอ้โห
มีคนบอกว่าเรารีบไปแล้วเดี๋ยวเครื่องบินเขาจะบินไป
ก็ใช่อะสิคุณเป็นคนสุดท้ายของเครื่องเลยเนี่ย